อ่ะคุณผู้ชมมาให้กำลังใจกันต่อนะคะกับคนในวงการบันเทิงค่ะคนแรกนี่เราส่งกำลังใจตลอดเลยนะคะพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ค่ะอย่างที่ทราบนะคะก่อนหน้านี้ก็ล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบค่ะล่าสุดนะคะพี่อ๊อฟออกงานให้เราได้อัปเดตอาการแล้วค่ะคุณผู้ชม
ค่ะโอ๊ย ดูสดใสขึ้น
ค่ะ
สดใสขึ้นหล่อขึ้นนะคุณผู้ชมพี่อ๊อฟบอกนะคะว่าจากที่ล้มป่วยเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะตอนนี้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะแม้ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะต้องทำกายภาพบำบัดนะคะแต่ว่าก็ได้ใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะตอนนี้ร่างกายซีกขวาที่เป็นอัมพฤกษ์เริ่มดีขึ้นตามลำดับค่ะเนี่ยก็จะโชว์ให้ดูว่าแขนขามันมันมันเคลื่อนไหวได้แล้วค่ะ
นะ ค่ะ อา ค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะก็ฝึกใช้มือซ้ายเขียนหนังสือมือซ้ายได้แล้วด้วย
ค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนโอกาสที่จะหายขาดพี่อ๊อฟบอกว่าโรคที่เป็นแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนหายเร็วนะคะบางคนอาจจะเป็นตลอดชีวิตส่วนตัวพี่อ๊อฟเองก็ไม่ได้เอ่อเขาก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าจะอยู่ในระดับไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือการให้กำลังใจตัวเองอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะไปฟังเสียงพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์กันหน่อยค่ะ
ได้รับกำลังใจจากตัวเราเนี่ยแหละสำคัญที่สุด และนอกนั้นก็ครอบครัว และคนรอบข้าง ที่ผ่านมาเราสุดโต่งอะ ค่อนข้างสุดโต่งในเรื่องของการทำทุกอย่าง นอนน้อย ทำงานเยอะ งานก็ทำทั้งคอนเสิร์ตทั้งหนังทั้งละครทั้งแสดงทั้งกำกับมันเกินมนุษย์
งานเดียวกันค่ะเราเจอป้าไก่ป้าไก่อัญชุลีออนนะคะหรือว่าป้าไก่
ค่ะ
The Voice ค่ะล่าสุดมีผลงานนะคะเล่นเป็นแม่ของนางเอกในในบุพเพสันนิวาส
อา
โอ
สองนี
ค่ะ
๊
่แม่ไก่คนนี้แหละค่ะคือแม่ไก่ในชีวิตจริงตอนนี้เพิ่งผ่านการรักษามะเร็งเต้านมมาปีหนึ่งแล้วนะคะ
ยดีจังเลย โอ้โฮแม่
คือตอนนั้นเป็นระยะที่สองเข้าสู่ระยะที่สามค่ะ
อืม
อาการล่าสุดค่ะได้ผ่าเอาก้อนเนื้อร้ายตัวนั้นออกแล้วนะคะทางอาการก็ดีขึ้นมากนะคะแต่ก็ยังตามติดอาการ follow up อยู่อย่างใกล้ชิดค่ะสู้กับการรักษาขนาดนี้นะคะป้าไก่บอกว่ามีสิ่งที่เป็นห่วงมากกว่าร่างกายตัวเองก็คือลูกชายไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ
มี moment หนึ่งไม่ได้กลัวความตาย แต่กลัวว่า ลูกฉันจะใครจะดูลูกคือลูกโตแล้วนะ แต่คนเป็นแม่เนาะ ยังไงก็แบบว่าลูกอ่ะ ฉันอยากอยู่ใกล้ลูก ถึงขนาดว่าตอนสวดมนต์อ่ะ บอกท่านจะบอกท่านพญายมอ่ะ เสด็จพ่อ ถ้าลูกตายอ่ะ ลูกขอไปวิญญาณมาเป็นเจ้าที่ที่บ้านก่อนได้ไหมให้มาดูให้มาดูลูกชายก่อนได้ไหมอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> ขอดูลูกชายก่อนอย่างเงี้ย
แต่เห็นสีหน้าสีตานะโอ้นะคะ
อืมคิดบวกนะ ค่ะ
หายแน่นอนแหละป้าไก่สู้ๆนะคะอืม
ค่ะ อ่า ก็ความเป็นแม่นะคะ ก็เป็นห่วงลูกเป็นธรรมดาแต่ว่าสิ่งอื่นใดคือขอให้ป้าไก่นะคะ
อืม ค่ะ
แข็งแรงทุกวันเลยนะคะ
อืม ใช่ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ